บ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากช่องเจดรถมือสองคุณภาพดี สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นรถ ของค่ายนิสสันนะครับ สีแดงแป๊ดๆคันนี้เลย คือ Nissan Juke นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น 1.6V นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวท็อปสุดหรือเปล่าแต่ออปชั่นล้นหลามแน่นอนนะครับคันนี้ ราคาคันนี้เปิดอยู่ที่ 358,000 บาทนะครับ ปี 2014 นะครับผม เดี๋ยวรับชมภายนอกภายในกันก่อนเลยเช่นเคยนะครับ สภาพโดยรวม คันนี้จะมีไฟหน้ากลมๆอยู่ข้างหน้านะครับ สองข้างไฟตัดหมอกอยู่ข้างล่าง อันนี้เห็นสภาพเดิมๆเลยนะครับ ยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลย ไฟตัดหมอกเราเปลี่ยนให้ใหม่แน่นอนนะครับ ถ้าเมื่อลูกค้าจบ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านบนนะครับ สีแดงแป๊ดๆสวยงามมากนะครับคันนี้ รถสวยกิ๊บๆเลย แม็กโรงงานนะครับทั้ง4ล้อ ขนาดยางที่ให้มานะครับคันนี้ 215 55 R17 นะครับ เป็นขอบ 17 นะครับผม ยางปี 19 ของโอตานิด้วย ดอกแน่นๆเลยนะครับ มีไฟเลี้ยวที่แก้มข้าง ระบบไฟฟ้ารอบคันนะครับคันนี้ เสาอากาศแบบครีบฉลาม นะครับ มีเซ็นเซอร์หลัง 2 จุด มีสเกิร์ต รอบคันนะครับ ชุดแต่งรอบคัน สเกิร์ตรอบคันกันสาด นี้ครบหมดนะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้สวยๆเลย เดี๋ยวไปดูภายในกัน ภายในของ Nissan Juke คันนี้นะครับ จะเป็นโทนดำทั้งหมดนะครับ เบาะหนัง ปั๊ม จุกเอาไว้นะครับ คู่หน้าทั้งสองข้างเลย จะมีแดงสีแดงแซมนะครับ ที่แผงประตูข้าง ระบบไฟฟ้ารอบคัน ประตูหลังจะเปิดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ จะไม่มีตรงนี้ คันนี้จะเป็นแบบปุ่มสตาร์ทแล้วนะครับ เบาะหลังสามารถพับได้ พื้นที่เก็บของ เยอะขึ้นนะครับ เยอะขึ้น คันนี้เวลาล็อกรถ ปลดล็อกก็ กดตรงนี้นะครับ จะล็อกกระจก แล้วก็จะพับเองอัตโนมัติ นะครับ ปลดล็อกกระจกก็ จะคลายเองอัตโนมัตินะครับ เมื่อสตาร์ทรถ เป็นแบบปุ่มสตาร์ทแล้วคันนี้ เราสตาร์ทรถก่อนนะครับ ไฟติดครบทุกจุดนะครับ สตาร์ทแล้วกระจก จะกางออกเองอัตโนมัตินะครับผม รถก็ค่อนข้างที่จะหรูหราเลยทีเดียวลูกเล่นก็ จะค่อนข้างเยอะนะครับคันนี้ ไมล์วิ่งเพียง 120,000 นะครับ พวงมาลัย power multifunction มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ มีระบบ นำทางด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมเช็คดูก่อน นี่นะครับลูกเล่นต่างๆระบบความบันเทิงมีอินเทอร์เน็ต อาจจะไม่มีระบบนำทางนะครับต้องขออภัยด้วย แอร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้ เปิดกดตรงนี้เปิดแอร์ มันก็จะปรับความแรงพัดลมอัตโนมัติตามอุณหภูมิที่เราตั้งนะครับ อันนี้จะเป็น รีโมทมันจะปรับเปลี่ยนลูกเล่นต่างๆนะครับ มันจะปรับเปลี่ยนลูกเล่นต่างๆถ้าเรากดอีกทีหนึ่งก็จะกลับมา โหมดแอร์กดตรงนี้นะครับ กดลูกเล่นกดตรงนี้ จะลองกดให้ดูคร่าวๆ ก็ใช้ระบบหมุน ถ้าโอเคก็กดจิ้มลงไป นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ต้องศึกษาในคู่มือนะครับผมก็ไม่ได้เก่งไม่ได้ชำนาญ อะไรเท่าไหร่ จะมีโหมด Eco โหมด Sport แล้วก็ Normal นะครับ จะประมาณนี้นะครับลูกเล่นของเขา ปรับอุณหภูมิก็หมุนนะครับ ให้ดูคร่าวๆนี่จะประมาณนี้ ถ้าเย็นหน่อยพัดลมมันก็จะขึ้นความแรงเองอัตโนมัติ นะครับถ้าร้อนหน่อยพัดลมก็จะ ปรับลงเองอัตโนมัติเช่นกัน ประมาณนี้นะครับปุ่มสตาร์ทจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับผม รถสวยมากนะครับคันนี้รถสวยมาก เกียร์อัตโนมัตินะครับ ลูกเล่นเขาจะประมาณนี้ต้องถ้าลูกค้าท่านไหน ที่ชอบรถรุ่นนี้อยู่แล้วก็น่าจะสามารถ เล่นได้ง่ายๆนะครับ เล่นได้ง่ายๆเลย คร่าวๆนะครับภายในก็จะประมาณนี้ ออปชั่นต่างๆนะครับสภาพภายใน ดูซอกประตูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปดูทางด้านท้ายกัน คันนี้จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ พื้นที่กว้างขวางเลยด้านหลัง คันนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่าง สมบูรณ์มากๆเหมือนกันนะครับคันนี้ ได้สีได้รถที่ นิสสันเขาไม่ได้ผลิตแล้วนะครับตัวนี้ ซอกประตูทางด้านซ้ายนะครับ รถสวยมากๆครับ นี่ก็จะคร่าวๆนะครับ ภายนอกภายใน โดยรวมต่างๆ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวดู โดยรวมนะครับ ภายในห้องเครื่อง เริ่มที่คานหน้านะครับ เหมือนลูกค้าได้มาดูเองกับตานะครับ ให้ดูคร่าวๆ แต่ถ้าอยากดูรถจริงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม โดยรวม ผมตีให้สัก 70-80% นะครับ หักค่าเสื่อมไปก็ตามอายุการใช้งานนะครับผม รถมือสองก็เป็นธรรมดาอยู่แล้ว ขอเครื่องเกียร์ช่วงล่างสภาพดีๆนี่พร้อมใช้ ผมรับรอง ไม่ต้องห่วงว่าออกไปปุ๊บแล้วจะซ่อม เรารับประกันให้นะครับ นี่ก็เบื้องต้นนะครับภายในห้องเครื่อง ราคานะครับ อย่างที่แจ้งไปตอนต้นคลิปนะครับ 358,000 บาทนะครับผม ลูกค้าเครดิตดีนะครับ ขอย้ำเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลย ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ผ่อนโดยประมาณก็ 7,300 7,400 นะครับ 6 ปี 7,300 7,400 ประมาณ 6 ปีนะครับ ลูกค้าท่านใดหารุ่นนี้อยู่ สีนี้อยู่ รับรองไม่ผิดหวังครับ คันนี้ทางร้านเรามี 2 คันนะครับ จะมีสีดำอีกคันหนึ่ง คันนั้นจะแพงกว่า 10,000 บาทนะครับ ปีใหม่กว่า 1 ปี เป็นตัวเดียวกันนะครับ รุ่นเดียวกัน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะไปถ่ายมาให้ดูนะครับ สภาพโดยรวม นะครับ ว่าคันนั้นเป็นยังไงบ้าง ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเข้ามาดูรถก็ดูรถได้ที่ถนนหทัยราษฎร์มีนบุรีนะครับ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อผมจะลงไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณที่ติดตาม รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ